ใครใช้คุณเด็ดดอกไม้คะ
ก็แค่ดอกเดียวเอง
ดอกเดียวก็ไม่ได้ค่ะของซื้อของขาย
งกจังเดี๋ยวผมเหมาหมดนี่เลยแล้วกัน
อวดรวยไปก็ไม่ได้ทำให้ฉันกรี๊ดคุณหรอกค่ะ ฉันไม่ได้มองว่ามันดูดีด้วย ไปค่ะไปได้แล้วจะได้ไปดูอะไรอย่างอื่นบ้าง
คนอะไรขนาดบ่นยังน่ารักเลย ดอกไม้พวกนี้อยู่กลางแดดได้เหรอครับ ประเทศไทยร้อนขนาดเนี้ย
ดอกซันเวียชอบแดดนะคะ ต้องรับแดดอย่างน้อย 6-8 ชั่วโมงแล้วก็อุณหภูมิที่เหมาะสมเนี่ยก็จะอยู่ที่ 20-35 องศา อ่ะ ห้ามเด็ดอีกนะคะ
รู้แล้วนะ
ไปค่ะไปกันต่อค่ะ
ขอบคุณครับ
เหนื่อยไหมคะเดินตามฉันทั้งวัน
ไม่เหนื่อยครับ นานๆทีได้มาเจอธรรมชาติสวยๆบรรยากาศดีๆแบบนี้ก็ เหมือนได้ชาร์จ energy ครับ
ฉันกับพ่อดูแลสวนนี้ด้วยใจค่ะ เพราะหวังว่าคนที่มาที่นี่จะรู้สึกแบบนั้น รวมถึงคนที่ซื้อดอกไม้ต่อจากเราด้วย
สวนจะสวยได้ ก็ต้องผ่านการดูแลอย่างดี บ่งบอกถึงเจ้าของเลยนะครับ สวยเหมือนเจ้าของเลย
เล่นตุ๊กตากันนะ
ตุ๊กตาอะไร น่ารำคาญ ใครจะไปอยากเล่นกับเธอ
ถ้าฉันไม่ดูแลให้ตัวเองสวยขึ้น คุณอโปก็คงไม่คิดจะหันมามองฉันหรอกค่ะ
อ้าวแล้ว ทำไมคุณต้องโกรธด้วยอ่ะ นี่ผมชมคุณอยู่นะ ดูแลตัวเองก็ดีแล้วไง
ช่างเถอะค่ะ ฉันหิวแล้ว เราไปหาข้าวกินกันดีกว่าค่ะ